ก่อนที่เราจะไปพักกันเรามีโครงการดีๆสำหรับใครเองที่อยากจะมีบ้านนะฮะมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมด้วย
อ่ะ อ่า ได้ค่ะเรื่องนี้ สำหรับใครที่อยากมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ ที่แรกที่เราต้องนึกถึงเลยเนี่ยคือธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ เพราะว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยสร้างโอกาสให้คนไทยมีบ้านมากมายเลยค่ะ
ใช่แล้วนะครับซึ่งล่าสุดครับทางธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับก็ได้มีการสร้างโอกาสให้คนไทยมีบ้านครับตามนโยบายของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีผ่านโครงการบ้านล้านหลังระยะที่2ครับช่วยเหลือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อในระบบสถาบันการเงินผู้ที่เริ่มต้นทำงานเพื่อสร้างครอบครัวและผู้สูงอายุนะครับให้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองได้ง่ายขึ้นด้วยผลิตภัณฑ์สินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำและผ่อนปรนเงื่อนไขภายใต้กรอบวงเงินรวม 20,000 ล้านบาท และสำหรับซื้อที่อยู่อาศัยในระดับราคาซื้อขายไม่เกิน 1,200,000 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยคงที่ 4 ปีแรกเท่ากับ 1.99% ต่อปีโดยลงทะเบียนนะครับผ่าน Mobile Application GHB All เพื่อรับรหัสนะครับสำหรับเข้าร่วมโครงการทาง GHB Buddy บนแอปพลิเคชัน LINE ซึ่งล่าสุดครับข้อมูลณวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมานะครับมีลูกค้าติดต่อยื่นกู้ที่สาขาของธนาคารทั่วประเทศจำนวนกว่า 12,696 ราย วงเงินสินเชื่อนะครับ 11,195 ล้านบาทและธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับได้อนุมัติสินเชื่อเพื่อสานฝันให้ลูกค้าได้มีบ้านเป็นของตนเองสำเร็จไปแล้วกว่า 11,500 ราย วงเงินสินเชื่อนะครับ 9,850 ล้านบาทครับ
สำหรับผู้ที่สนใจยังสามารถเข้าร่วมโครงการได้นะคะ โดยโครงการบ้านล้านหลังระยะที่ 2 จะสิ้นสุดยื่นคำขอกู้และทำนิติกรรมในวันที่ 30 ธันวาคม 2566 หรือเมื่อมีลูกค้าได้รับอนุมัติสินเชื่อ และทำนิติกรรมเต็มกรอบวงเงิน 20,000 ล้านบาทค่ะ
ใช่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยครับลงทะเบียนผ่าน mobile application นะครับ GHB All ไปโหลดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้กันก่อนเลยและทำตามขั้นตอนเพื่อยื่นวงเงินกู้กันต่อไปอยากให้ทุกคนมีบ้านนะครับ
ค่ะ